เรามากอดกัน อ้อมกอดอบอุ่นของฉัน เดนิสนั่นเธออยู่ไหน มาเล่นเกมเป็นเพื่อนฉันหน่อย แน่จริงเธอก็หาฉันให้เจอนะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ยังไร้ประโยชน์ เจ้าผีเดนิสแกซ่อนอาคารไว้ที่ไหน เครื่องตรวจจับฝีเท้า ยุยฉันหาเดนิสไม่เจอ เฮ้ย ฉันตกพื้นที่เดียวกับเดนิส อะไร รอยเท้า
รามจิกิแสดงผล พบ
ว้าว ฉันสามารถเห็นทุกอย่าง เดนิสเธอติดกับฉันจนได้ เจ้าเล่ห์ลวง สนุกลึก มาเล่นซ่อนหาและรับรางวัลกัน เติบโตไปด้วยกันพร้อมรับรางวัล อัปเดตแผนที่ใหม่ ปราสาทผีสิง ดูรายละเอียดได้ที่ www.momo.j.net นะ
แล้วเจอกันในปราสาทนะ
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะ